ทักทายอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิขอเป็นคนดัง หยังดังไฟจ้า อามิเค อันนี้มันคือติดบ่ออกเว้ยอยากเป็นคนดังก็ดังบ่ออกพี่น้องเบิ่งนี่
Det virker ikke.
เอาแก๊สก่อนเด้อ
Skal jeg gøre den?
อย่าเฝ้าอันนี้เด้อทุเจ้า <laughs> หานั่นไม่ก่อนอยากเป็นคนดัง
Jeg skal lige vise dig noget. Altså, prøv.
อยากเป็นคนดังเนี่ย
Så. Så vent lidt. Prøv at se, ja, prøv at se her. Prøv at se.
อยากเป็นคนดังมาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับเข้าช่อง sanom หกเจ็ดค่ะมื้อนี้สิขอเป็นคนดังเด้อ เห็นบ่ดังบ่เจ้าดังบ่ ดังบ่ดังบ่โอ้ยบ่ท่านดังสั่นครั้งหนึ่งไม่ดัง ครั้งที่สองก็ต้องดัง เห็นบ่นั่น เป็นคนดังเด้เจ้า สิเป็นคนดังแล้ว มื้อนี้สิจิตเตา ย่าง นั่นเห็นบ่ ดังบ่พี่น้องเห็นบ่ดังแล้ว ดังแล้วจ้า โอ้ยดังแล้ว ติดครั้งแรกบ่ดัง ครั้งที่สองดังเลยบัดนี้เห็นบ่โอ้ยดังแล้ว
Åh,
โอ้ยเขาเป็นคนดัง
der er allerede ild.
อืม เขาเป็นคนดังจ้าดังแล้ว มื้อนี้สิจัดปาร์ตี้
Kom lige op til mig.
มื้อนี้ สิจัดปาร์ตี้เด้อพี่น้อง
Sig hej. Kom her. Kom.
คนคน นี่ก็จะแม่นเอิ้นคักเอิ้นแน่พุ่นน่ะ
Kom her.
คนดังโอ้ยพุ่นน่ะดังดังดัง
Kom her.
ดังแล้ว ดังแล้ว ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องจุดเตา ขอเป็นคนดังซื่อๆแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ